โอเคครับคุณผู้ชมก็ หลังจากที่พากย์เกมเสร็จเมื่อสักครู่ทำงานเสร็จเมื่อสักครู่นะ มันก็มีแบบ เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นสำหรับทางเมาส์ของผมเอง ก็เดี๋ยวเนี่ยเป็นคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผมถ่ายไว้แล้วผมถามในกลุ่มนะครับเป็นคลิปเนี่ย โอเคครับ ทีนี้ เรามีวิธีแก้มันคุณผู้ชม คือตอนแรกมันขยับไปได้เลยฮะ เรา เอาอันนี้มา ไม่ต้องส่งเคมนะคือไม่ต้องส่งเคมนะ เป็นสเปรย์ครับ Cleaner Contact อันนี้นี่ เห็นไหม เอาไว้ทำความสะอาดพวก แผงวงจร ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี้ย ที่ผมเห็นทางพี่นพเอ็กตีมใช้ไงผมก็เลยซื้อมาใช้บ้าง แล้วผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ด้วยกันได้นึกว่าใช้ได้แค่คีย์บอร์ดเออ นี่ฮะก็ลองเอาแค่ฉีดฉีดไป เนี่ยดูนะผมจะฉีดมัน แต่ย้ำนะเอาให้มันแห้งนะ คือสเปรย์เนี้ยมันจะไม่มันจะไม่เปียกเปียกนานครับมันฉีดปุ๊บมันเหมือนทินเนอร์อะฉีดปุ๊บแห้งปั๊บ นี่ครับ ฉีดไปละ ดูนะ นี่ เรียบร้อย คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเนี่ยคือมันเปียกๆอยู่ช่ำๆเลย เดี๋ยวเราเลื่อนไปสักแป๊บหนึ่งปึ๊บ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  เรามาดูกัน นี่ฮะ คือนี้นะ ตอนแรกคือมันขยับไม่ได้นะ ตามที่คลิปบอก นี่ฮะแล้วดูว่า มันใช้ได้หรือยังครับ อ่า เอาเรื่องนะนี่คือแบบ กลับมาใช้ปกติครับ ผมก็ใจเสียไปนึกว่ามันจะพังพังอะไรที่ไหนได้คราบไขมันแม่งไปอุดตันไอสัตว์เอ้ย โอเคฮะก็วันนี้มีสาระเพียงเท่านี้ครับยังไงก็คุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเอ่อ subscribe สำหรับทางแฟนเพจผมด้วยแล้วกันนะครับผม ยูทูบเบอร์ เอาไปชวนครับ subscribe YouTube ครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาเป็นสาระอีก ฝากติดตามด้วยกันวันนี้สวัสดีครับผม